สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพเราเข้าสู่อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ในเทศกาลธรรมดานะครับในอาทิตย์นี้ในพระวรสารของนักบุญมาระโกก็เหมือนกับตอนที่ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าพูดถึงการเป็นศิษย์แล้ว และนอกจากนั้นในการเป็นศิษย์นี้พระองค์ก็บอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับและในขณะเดียวกัน แต่กลายเป็นกับว่าเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่พระเยซูเจ้าบอกกับพวกเขาในขณะที่พระองค์บอกว่าบุตรแห่งมนุษย์จะต้องถูกมอบในเงื้อมือของคนทั้งหลายจะต้องรับความทุกข์ทรมานต่างๆจนกระทั่งถูกประหารชีวิตแต่ในขณะที่เดินทางต่อไป แม้ว่ารับฟังคำพูดเช่นนี้แล้วพูดถึงเงื่อนไขของการเป็นศิษย์ที่ต้องแบกกางเขนแล้ว พวกสานุศิษย์เองก็ยังโต้เถียงกันอยู่ว่าใครจะเป็นใหญ่กว่ากัน เขายังคงไม่เข้าใจ ในข่าวสารที่พระเยซูเจ้าพยายามสื่อสารกับเขาถึงอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเขายังคิดถึงคุณค่าของฝ่ายโลกว่าในอาณาจักรนี้จะต้องมีหัวหน้าจะต้องมีผู้นำและใครที่จะกุมอำนาจ และเขาก็โต้เถียงกันว่าใครจะเป็นใหญ่กว่ากัน พระเยซูเจ้าแอบได้ฟังได้ยินการโต้เถียงนี้และพระองค์ก็ใช้หาโอกาสที่จะอบรมสั่งสอนตักเตือนพวกเขา โดยการนำเด็กๆนั้นมาอยู่ตรงกลางแล้วก็บอกว่าการต้อนรับเด็กๆนี้ก็คือรูปแบบที่แท้จริงของพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า ทำไมถึงเป็นเช่นนี้เพราะว่าในสังคมชาวยิวนั้นเด็กๆนี่ถือว่าไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากมายนะครับในอดีตนั้นในสังคมหมู่ชนเผ่านี้ คนที่มีความสำคัญคือผู้ชายและนอกจากผู้ชายและผู้ชายที่เข้มแข็งอีกด้วยนะแข็งแรงเป็นผู้นำแล้วก็มีอำนาจด้วย เพราะฉะนั้นในลำดับขั้นของผู้คนในสังคมนั้นชัดเจนมากจนกระทั่งเราสามารถแบ่งแยกได้เลยว่าใครมีคุณค่าใครไม่มีคุณค่า และรูปแบบของความคิดความเข้าใจแบบนี้ไม่ได้อยู่เฉพาะในอดีตเท่านั้นอยู่ในสังคมของเราด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเราก็มีการแบ่งขั้นเกรดมาตรฐานต่างๆแต่มีสิ่งหนึ่งที่พ่อเชื่อว่าเราไม่ควรที่จะแบ่งเกรดแบ่งมาตรฐาน ก็คือคน แต่ในความเป็นจริงแล้วในการปฏิบัติต่อกันแล้ว บางครั้งนั้นเราไม่สามารถขจัดสิ่งเหล่านี้ได้เลยในการแบ่งแยกแบ่งเกรดและมาตรฐานต่างๆแต่พระเยซูเจ้ากำลังบอกกับสานุศิษย์และบอกกับพวกเราทุกๆคนด้วย ว่าในอาณาจักรของพระองค์นี้เป็นเรื่องของมนุษย์อย่างแท้จริง และเมื่อเป็นเรื่องของมนุษย์แล้วในอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเราไม่ควรที่จะเอาคุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นั้นมาแบ่งขั้นแบ่งลำดับชั้นอะไรต่างๆการแบ่งแยกการแย่งชิงอำนาจนี้อยู่ในสังคมของมนุษย์โดยปกติ และการทะเยอทะยาน การแย่งชิงอำนาจนี้อยู่ในทุกสังคม แม้แต่ในพระศาสนจักรเองด้วย พระเยซูเจ้าจึงพยายามตักเตือนเราอยู่เสมอว่าให้เราเข้าใจถึงคุณค่าของอาณาจักรของพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริง และการที่พระองค์นั้นใช้เด็กๆเป็นตัวอย่างนั้น ก็เพื่อเป็นเครื่องหมายว่าในความเป็นเด็กนั้น เปิดรับสุภาพอ่อนแอเปราะบางต้องการการปกป้องคุ้มครองมากกว่า แต่ในขณะเดียวกันคนที่มีอำนาจสูงก็มักจะคิดว่าเขานั้นเป็นผู้ที่ปกครองดูแลคนอื่น และในการที่เขามีอำนาจหรือแข็งแกร่งกว่าคนอื่นนั้นก็ยังเป็นสิทธิเป็นโอกาสที่เขาจะได้สิ่งต่างๆนั้นมากมายกว่าคนอื่นอีกด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูเจ้าบอกว่าให้เราต้อนรับเด็กๆนี้ไม่ได้หมายความว่าต้อนรับเด็กๆที่ตัวเล็กๆนะหรือต้อนรับเด็กๆในสังคมนะเพราะพ่อเชื่อว่าในสังคมของเรานั้นในปัจจุบันนี้เราให้ความสำคัญกับชีวิตเด็กๆที่อ่อนแอที่ต้องการการปกป้องคุ้มครองอยู่แล้วด้วยเหตุนี้เองสิทธิของเด็กนั้นจึงได้รับการนำมาพูดคุยและก็ปกป้องอย่างชัดเจนเด่นชัดที่สุด แต่สิ่งที่พระเยซูเจ้าเชื้อเชิญเด็กๆนั้นก็คือว่าให้เรานั้นเปิดชีวิตของเราเปิดใจของเรานั้นให้ความเป็นเด็กนั้นอยู่ในหัวใจของเราด้วย บางครั้งเมื่อเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เราก็เอาวิถีคิดของสังคมที่ไม่ใช่ของพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเนี่ยมาใส่ในหัวใจของเรามากเกินไป เด็กๆเมื่อเขาเล่นกัน เขาไม่รู้นะครับ ว่าจะต้องชนะจะต้องแพ้จะต้องเหนือกว่าคนอื่นอย่างไร แต่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครอบครัวนี่แหละหรือเป็นเรานี่แหละที่จัดขั้นลำดับ กฎเกณฑ์ต่างๆแล้วก็แบ่งว่าใครแพ้ใครชนะใครเหนือกว่าใครใครเก่งกว่าใคร ด้วยเหตุนี้เองเราจะต้องเปิดหัวใจของเราเชิญธรรมชาติของความเป็นเด็กนี้เข้าอยู่ในจิตใจของเราเพื่อว่าเราจะได้สามารถให้ชีวิตของเรานั้นอยู่ร่วมกันเสมือนหนึ่งว่าเป็นพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าได้อย่างแท้จริง ในโอกาสนี้พ่ออยากจะเชื้อเชิญเราให้เราคิดถึง สิ่งที่สวยสดงดงามในวัยเด็กของเรา ความดี ความล่าเริง มิตรภาพ ในวัยเด็กที่ทำให้ผู้คนนั้นไม่ทะเยอทะยานไม่ทะเลาะเบาะแว้งเชิญกลับมาสู่จิตใจของเราอีกและพาตัวเราเองนั้นเข้าไปอยู่ในพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเพื่อว่าบทสนทนาของเรานั้นจะไม่ได้เต็มไปด้วยการทะเยอทะยานไม่ได้เป็นไปด้วยการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นหรือแข่งขันกันแต่ให้เป็นไปด้วยความชื่นชมความรักและมิตรภาพเหมือนกับที่พระเยซูเจ้านั้นได้ตักเตือนอัครสาวก เพราะสิ่งที่พระเยซูเจ้าบอกกับอัครสาวกก็คือว่าแบกกางเขน รับความยากลำบากในชีวิต ช่วยเหลือกันและกันเพื่อว่าให้พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้านั้นปรากฏโดยที่ไม่ทะเยอทะยานหรือพยายามที่จะเป็นนายของกันและกันเพราะว่าเรามีนายอยู่ผู้เดียวคือพระเป็นเจ้าผู้ที่เรารับใช้ผู้ที่เราพยายามดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์อย่างมากที่สุด ขอพระเป็นเจ้าอวยพระพรเราเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน